อันนี้ก็ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ดูนะครับ แต่จริงๆก็เสียดายอยู่นะครับ <laughs> นี่เอาออกเลยครับ
<chuckles>
จริงๆก็ตัดได้เลยครับแล้วก็ตัดออก อ่ะลองดูดิทุเรียนที่ไม่มีโรคเชื้อรานะครับ เราสามารถเอาปกปิดไว้เนี่ยครับ เพราะว่าในใบทุเรียนอ่ะ ก็มีอาหารมีปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับ เขาย่อยสลายลงไปในนี้ ก็เป็นทั้งอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มีธาตุอาหารลงไปด้วย ตรงโคนเราแหวกออกมาครับนี่ เว้นนะครับ เพื่อลดโอกาสการเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ไม่ได้เสริมรากนะครับ เป็นต้นเดียวนะครับ จริงๆแล้วต้นเสริมรากไม่เสริมรากนะครับ เสริมรากก็จะช่วยกันยึดเกาะอีกอันนึงเวลาเราโยกเนี่ย มันจะไม่ค่อยโยกแต่รากเดียวเห็นไหมครับ มันจะโยกเห็นไหมครับ มันจะมีโยกนิดๆนะครับ ดูเวลาเราโยกครับมันแน่นเห็นไหมครับ มันไม่ไปเลยครับ โคนมันแน่นมาก ครับ อันนี้ก็คือข้อดีหนึ่งของการเสริมราก ข้อดีที่สองคือการเจริญเติบโตเร็วครับ ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมนะครับ การ ปรับเปลี่ยนหัวน้ำนะครับ จากที่หัวเดียวนะครับ กลายเป็นสองหัวนะครับ ให้เพิ่มต้นทุเรียน แต่ต้นเนี้ยมันเป็นสองหัวอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ มันก็งามดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ปลูกจากทุเรียนเข่งนะครับ ต้นละประมาณ สามพัน บาทนะครับ ผม อันนี้ก็ปลูกมาราวๆ เจ็ดเดือน
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดเดือนนะผมก็จำไม่ได้นะไม่ได้จดเลย
ใช่ ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ เป็นโคกน้อยๆมารอบนี้นะครับ จากรอบที่แล้ว มันงามเขียวขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
ค่ะ
ปุ๋ยก็ใส่เหมือนกับต้นเล็กในคลิปที่ผ่านมานะครับ เหมือนกันเลย แต่ต้นเล็กไม่งามไม่เขียวเท่านี้ เพราะว่าการดูดอาหารของต้นเล็กยังดูดได้ไม่เต็มร้อยไม่ดีเหมือนตัวนี้ ตัวนี้อาจจะดูดได้มากนะครับ เอ่อ บางท่านนะครับที่โทรมาถามผม ถามว่าทำไมของผมเขียวจังทำไมของผมแตก ของผมให้น้ำเนี่ย ผมไม่ได้ให้แบบกลัวน้ำนะครับ ผมให้นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ บางวันเด็กเปิดถึงสี่สิบนาทีสองหัว แต่ลักษณะโคกของมันนะครับ ดินมันแน่นโคกดินมันน้ำมันออกได้คือเปียกซึมไปพอดีไม่เกินนะครับ ออกมาระยะนี้ กิ่งนะครับ อันเนี้ยแต่งเคยแต่งไปแล้วบางๆ นิดหน่อยนะครับ วันนี้ลกอีกแล้ว แล้วจังหวะที่ผมเคยบอกว่าแต่งกิ่งให้แต่งใบเริ่มแก่หรือใบแก่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูแค่ใบประมาณนี้นะครับ ใบเทยังไม่แก่เต็มร้อยนะครับ แต่ว่ามีจังหวะเดี๋ยวปีใหม่จะหยุดจะได้ไม่ไม่ได้มาทำนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับผม สิ่งที่เป็นปัญหาที่ผมเจอนะครับ อันนึงที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็คือนี่ครับ ตามท้องนานกกระยางครับ มันมาเหยียบฉีกนี่ครับ เวลาเข้ามายืนพักเนี่ย กิ่งข้างบนจะเสียหมดเลยยอดนี่ครับเข้ามาเหยียบฉีกหักไป กิ่งที่เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะตัดทิ้งเลย ในเมื่อเขาเหยียบหักแล้วก็ไม่เอา ครับ โดยปกตินะครับ เราก็จะแต่งกิ่งแล้วเราก็จะพ่นยาป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแต่งกิ่งให้ดูนะครับ ว่าต้นเนี้ยมันควรแต่งได้แล้ว อย่างนี้นะครับ สังเกตดูกิ่งข้างในนะครับถ้าเราไว้เขาไม่โดนแสงเขาจะแห้งตายไปแม้แต่เขางามก็ตามเพราะว่ายอดด้านบนนะครับจะดูดน้ำเลี้ยงไปกินหมดตัวเขาก็จะไม่ค่อยได้แสงนะครับเขาก็จะแห้ง เอากรรไกรตัวนี้มาไม่คมเลย กรรไกรตัวนี้เอาไว้ตัดกิ่งใหญ่ๆนี่นะครับแต่งออกเราเลี้ยงเขาไว้เขาก็ดีนะครับคือเป็นพุ่มเป็นอะไรดีแต่พอสุดท้ายการที่เราจะไปไว้ลูกกับกิ่งแบบนี้มันไว้ไม่ได้ครับ เราก็ต้องเอาออกก่อน อันนี้ก็จะเล็มซอยไปประมาณไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาหน้าแล้งนะครับถ้าเราเล็มเขามากเกินไป แดดส่องเผาเขาเกินไปนะครับเขาก็จะ การเจริญเติบโตก็จะชะงักนะครับ เนี่ยกิ่งแบบนี้นะครับเนี่ยไม่เอานะ จริงๆเราตัดได้ตั้งนานแล้วถ้าเราตัดไปเมื่อก่อนนะครับไม่ต้องเลี้ยงเขาไว้เขาก็จะส่งผลให้ตัวอื่นโตได้ดีกว่านี้อีก นี่ครับอันนี้คือก่อนอันนี้คือกำลังช่วงก่อนแต่งแล้วท่านสังเกตดูนะเดี๋ยวพอแต่งแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน ครับเราปลูกโตแล้วเราก็ต้องแต่งกิ่งนะเราอย่าไปห่วงนะครับ บางท่าน ลูกค้าผมไปปลูกโตได้แบบนี้เลยครับแต่ไม่ยอมแต่งครับ พอสุดท้ายปล่อยไปนาน จำเป็นต้องแต่งแล้วเพราะว่ากิ่งเริ่มแห้ง เริ่ม ใบหล่นข้างในนะครับเพราะว่าไม่ได้แสง สุดท้ายก็เสียดายนะครับ นี่เหมือนผมเลย ไม่ได้แต่งตอนนั้นคือเขาโตไม่ดีถ้าท่านสังเกตดู ลองย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับช่วงสองเดือนแรกนะครับตรงนี้แตกไม่ดีเลยเพราะว่าดินที่เราปรุงไว้แล้วมันเกิดการเซตตัวในเราปลูกช่วงแรกนะครับ กำลังปรับสภาพอยู่ บางคนดินเหนียวนะครับไม่รู้ว่า ปลูกไปแล้วดินเหนียวมันไม่ยอมโตมันไม่ยอมแตกยอดไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับเข้ามาดูของเราได้นะครับของเราทำให้มัน แตกยอดได้นะครับทั้งดินที่มันเหนียวเหนียวนะครับ อันนี้มันถอนไม่ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวพอมันแตกใบมานะครับอันนี้ต้องเอายาเฉพาะนะครับมาฉีดมันนะครับ ไอตัวกกเนี่ยถ้าใครปลูกในนา พอเราแต่งแล้วเราก็ถอยออกมามองเขานิดนึงว่าพอเขาทรงเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะบีบๆกันไปหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับถ้าเราไม่ตัดปลายก็จะทำให้เขานอนลงมา โดยการโยงก็ได้นะครับ อันนี้เขาออกจะกอดๆกัน หน่อยๆนะครับ ทุเรียนที่ไม่มีโรคเชื้อรานะครับเราสามารถเอาปกปิดไว้เนี่ยครับเพราะว่าในใบทุเรียนอ่ะ ก็มีอาหารมีปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับ เขาย่อยสลายลงไปในนี้ก็เป็นทั้งอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มีธาตุอาหารลงไปด้วยถึงจะไม่มากไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็ดีกว่าเอาไปทิ้งนะครับ ครับวันนี้หลักๆก็จะแต่งให้อยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไม่เอาโหดจนเกินไปอันนี้ก็ถ้าเรียกว่าแต่งก็ ปริมาณต้นจากต้นลงมาก็ไม่เกิน ไม่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณเพราะว่ากิ่งก็เยอะอยู่พอสมควร สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับสังเกตดูกิ่งมันตั้งแข่งกับต้นแม่นะครับ บางที เอ่อ
พี่นัทเริ่มเสียดายใช่ไหม
ครับ ถ้าเราจะเอาไว้ ก็จะแข่งกับตัวยอดนะครับอันนี้ก็ตัดทิ้งเลยแล้วกัน นี่ครับ เปิดตรงนี้ออกด้านหนึ่งนะครับถ้ากิ่งมันใหญ่แล้วเปิดออกมาแล้วก็เอามาซอยมันออกนิดนึงครับ แบบนี้นะครับให้ตัวนี้เป็นตัวเลี้ยงออกมาอีกทีหนึ่ง ครับอันนี้ก็กิ่งเป็นตำหนิ ตัดออกแค่นี้เลยนะครับเนี่ยเลี้ยงดูนะครับเดี๋ยวลองดูวันใหม่เรามาแล้วจะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าตัดออกพอสมควรนะครับ
<laughs> แต่งกิ่งนี่ก็คือการได้สารอาหารจะดีกว่าไม่แต่งใช่ไหมคะพี่นัท
เอ่อเหมือนกับกระตุ้นให้กิ่งหลักที่เราจะเอาลูกมันได้อวบได้โต
เกี่ยวกันไหมคะ ค่ะ
ดีกว่าปลูกไว้โตไปแล้วมีกิ่งเยอะแต่กิ่งมีแต่ขนาดเล็กๆอ่าไม่ดีเราต้องการทำให้กิ่งเขาอ้วนเขาใหญ่เพื่อสร้างโครงสร้างที่แข็งแรงเอาไว้รองรับผลผลิตนะครับผม อ่ะอันนี้ดูต้นที่ แต่งแล้วนะครับกับเมื่อกี้ก่อนแต่งนะครับเป็นอย่างไรนะครับผมถ้าทุเรียนใบมันหล่นแบบนี้นะครับเพราะการแตกยอดเยอะ แตกยอดสมบูรณ์สดใสนะไม่ใช่เกิดจากเชื้อรานะครับเกิดจากการผัดใบถ่ายอาหาร มาให้ใบที่ออกใหม่แล้วใบเก่าก็หมดอายุร่วงหล่นไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ เติมหัวน้ำจากสปริงเกอร์หนึ่งร้อยแปดสิบหัวเดียวตอนปลูกนะครับระยะแรกตอนนี้เป็นหัวเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบ ห่างประมาณห่างหัวเนี่ยห่างกันประมาณ สองเมตรห้าสิบเกือบสามเมตรนะครับฉีดพ่นเข้าหาต้นนะครับ ถามว่าเราจะใช้หัวแบบเนี้ยไปถึงเมื่อไหร่ ถ้าเราวางแบบนี้นะครับเราก็ใช้ได้อีกประมาณหนึ่งปี ไม่เกินสองปี เพราะว่าต่อไป กิ่งที่ออกมาเยอะ น้ำจะต้องตีเป็นวงกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางของวงน้ำก็ตามอายุของต้น ของพุ่มถ้าพุ่มใหญ่ก็ให้น้ำกว้างตามแต่จริงๆต้องเอาวงน้ำนำ พุ่มนะครับลากไปไวยอดก็เดินไวลากอยู่แคบ ยอดก็แคบกิ่งก็แคบนะครับ อันนี้นะครับมันรกแล้วนะครับเนี่ยมันเยอะเกินไปครับ ปลูกพร้อมกัน ต้นตอคู่แบบนี้นะครับต้นนี้ตอที่เสริมก็อยู่ประมาณขนาดแป๊บ หกหุนนะครับใหญ่กว่าสี่หุนหน่อยนึงส่วนตัวแม่ไปสองนิ้วแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็แต่งกิ่งข้างในออกนะครับแขนงใน เดี๋ยวเรามาดูการแต่งของผมอีกหนึ่งต้นนะครับว่า จะเหลือขนาดไหนอันนี้ออกครับอันนี้ออกครับตัดเลย ตัดออกเลยครับอืม
พี่นัทไม่ใช่แต่งไปแต่งมามีงูนะคะ
<laughs> ไม่แน่ใจ
<laughs>
ลืมไปเนี่ยครับนกกระยางมันมายืนฉีกอีกแล้วโอ้ยมีตลอดเลย มันอยู่
อ๋อมันฉีกเลย
ใช่ครับมันอยู่ทุกวันนะครับเราไม่มีนั่นนะครับมันฉีกแบบนี้เดี๋ยวอันนี้ปล่อยไว้ก่อนแต่จริงๆก็ตัดได้เลยครับแล้วก็ตัดออก อ่ะลองดูดิ
พี่นัทตัดยอดมันจะกระ แบบ ชะลอการโต
ก็ก็ชะลอการเจริญเติบโตด้านสูงแต่จะได้ความอ้วนด้านข้าง
ค่ะ
ครับก็แลกกันไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแต่งไว้ให้ดูนะครับสำหรับต้นที่แต่งกับต้นไม่แต่งวันนี้จะแต่งให้ดูแค่สองต้นนะครับ แล้วรอบหน้าเราจะมาถ่ายให้ดูว่าแต่งกับไม่แต่ง ต่างกันไหมในระยะแรกต้นที่แต่งอาจจะโต อาจจะดูไม่ทันในระยะเริ่มต้นนะครับไม่ทันต้นที่ไม่แต่ง แต่ระยะยาวๆนะครับต้นที่ไม่แต่งตามไม่ทันนะครับ ต้นที่แต่งจะดีกว่า
กิ่งต่ำๆแล้วก็ที่แตกแขนงเล็กๆมานี่ก็คือแนะนำให้ตัดเลยใช่ไหมพี่นัท
ครับตัดเลยครับใบนี้เพฉลาดแล้วใกล้จะแก่แล้วนะครับแต่งได้เลยเพื่อที่ได้ส่งเสริมให้แตกใบใหม่ได้อีก ถ้าเราทำปีหนึ่งแตกได้ประมาณ สี่ครั้งขึ้นนะครับมันก็จะโตไวแต่บางคนเขาไม่อยากได้แตกบ่อยนะครับเพราะว่าการที่แตกบ่อยก็ต้องฉีดยาบ่อย
ค่ะ
อันนั้นจะใช้ในสำหรับทุเรียนที่โตแล้วเป็นลูกแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนเล็กครับเราก็ต้องรีบให้เขาโตนะครับเพื่อที่จะเอาผลผลิตนะครับ
ในการแต่งนี่คือถ้าเกิด กำลังแตกใบอ่อนๆนี่คือไม่แนะนำให้แต่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่แนะนำให้แต่งช่วงใบอ่อนนะครับแล้วก็แต่งแล้วนะครับเราก็อย่าไปไว้ใจเรื่องการใส่ปุ๋ยอะไรของเรานะครับมันมีผลต่อเชื้อราได้นะครับเพราะฉะนั้นควรจะฉีดยาป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับ เริ่มโป่ง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่ากิ่งไหนซ้อนกิ่งไหนนะครับ เราก็จะเอาออกนะครับทีนี้ เนี่ยพอเราแต่งช้ากิ่งนี้นะครับเนี่ยมาซ้อนกิ่งนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ ไม่ต้องเสียดายนะครับดูนะครับ แต่จริงๆก็เสียดายอยู่นะครับ
<laughs>
<laughs> นี่เอาออกเลยครับ
กิ่งบักใหญ่
แล้วเราก็มาตัดทับไว้ตรงที่เป็นโดนแดดจัดๆนะครับตรงไหนโดนแดดจัดเราทับไว้เลย ครับ ตรงโคนเราแหวกออกมาครับนี่ เว้นนะครับเพื่อลดโอกาสการเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้นะครับ อ่ะ นี่ครับ
<laughs> อย่างถ้าแต่งกิ่งให้มันโป่งเนี่ยก็คือช่วยเรื่องการ แดดส่องถึงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แดดส่องถึงข้างในใบที่อยู่ข้างในก็ หลังใบก็ได้รับ แสงปรุงอาหารได้ดีนะครับ
ค่ะ
ต้นไม้ความชื้นลดความชื้นสะสมในลำต้นในทรงพุ่มนะครับก็ลดโอกาสการเกิดเชื้อราแต่กลับกันโป่งเกินไปน้ำไม่เพียงพอความชื้นต่ำนะครับการเจริญเติบโตก็ช้าลงได้เหมือนกันนะครับผม
เรามีกำหนดไหมคะพี่นัทว่าสามารถแตกได้ตั้งแต่อายุเท่านี้เท่านี้
จริงๆของผมถ้ามีเวลานะครับถ้าเห็นทรงไม่สวยหรือว่าเป็นกิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ หกเดือนเจ็ดเดือนนะครับถ้ามีเวลาแต่งมันเถอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลามันสามารถอยู่ได้เป็นปีก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเรารู้ว่าตรงไหนพอดีนะครับมันจะดีกว่ากิ่งซ้อนๆกันอันนี้ก็เอาออกเลยครับ อันนี้ก็ซ้อนกันอันนี้ก็ออกครับ
โอ้โห
แต่งจนเป็นยังไงครับแต่งเปิดนะครับ
<laughs>
ด้านนี้เขาไม่มีนะครับไม่มีออกมานะครับก็เลยเปิดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเลี้ยงเอาใหม่
ค่ะ
ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือข้อเสียของการที่เราปลูกไปโตแล้วเราค่อยมาแต่งกิ่งทรงมันก็จะไม่ อาจจะมีบางจุดนะครับที่เราต้องตัดกิ่งที่มันขัดใจเราออกไปนะครับผม ที่มันเสียดายแล้วกิ่งที่มันออกมามันก็จะไม่ค่อยกลม
ดูแบบโล่งตาเลยนะคะตอนนี้กิ่ง
ครับเดี๋ยววันหน้ามาดูกันนะครับข้างบนจริงๆก็อาจจะต้องแต่งออกเองนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะโป่งเกินไปนะครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผิดเลยไหมครับจากก่อนแต่งกับหลังแต่งนะครับลองเทียบกันดูเราแต่งทรงเสร็จแล้วนะเวลาเราใส่ปุ๋ยรอบต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งศอกข้างในนะครับเว้นไปเลยไม่ต้องใส่แล้วนะครับหนึ่งแขนก็ได้เรามาใส่อยู่ชายพุ่มเนี่ยครับวน รอบๆข้างในใส่เล็กน้อยถ้าข้างนอกเนี่ยใส่ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างในก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับเรียกรากมันออกมาให้ต้นมันกว้างๆนะครับผมมันก็จะได้เป็นแบบนี้ บางคน สวยเหมือนผมนะครับแต่ยังมีใบไหม้อยู่ ก็ลองเอาวิธีผมไปทำดูนะครับผมให้เขาบอกว่าเปิดน้ำอยู่ประมาณสิบห้านาทีวันเว้นวัน ไม่เพียงพอนะครับ อันนี้น้ำซึมลงลึกเลยประมาณ สามสิบนาทีนะครับสองหัว ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ่อมันจะแฉะขอเพียงเราตรงกลางให้เป็นโคกนูนๆเหมือนผมนะครับ งามทุกต้นนะครับเดี๋ยวลองถอยหลังค่อยๆถอยหลังลงไปดูทางด้านนู้นนะครับว่างามจริงไหมครับผมนี่นะครับงามทุกต้นนะครับแต่อันนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับเราจะแต่งให้แค่สองต้นเพื่อเอาไว้เทียบวันหน้านะครับในระหว่างต้นแต่งกับไม่แต่ง ในระยะแรกนะครับต้นที่แต่ง จะโตอาจจะหยุดชะลอการเจริญเติบโตไปสักหนึ่งถึงสองเดือนขึ้นอยู่กับว่าอาหารดีไหมเราแต่งไปเยอะไหมแต่ต้นพวกนี้เขายังโตต่อแต่ขนาดความอ้วนของกิ่งต่อไปตัวโน้นจะอ้วนได้ไวกว่านะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นที่ไม่ได้เสริมรากนะครับเป็นต้นเดียวนะครับ จริงๆแล้วต้นเสริมรากไม่เสริมรากนะครับเสริมรากก็จะช่วยกันยึดเกาะอีกอันนึงเวลาเราโยกเนี่ยมันจะไม่ค่อยโยกแต่รากเดียวเห็นไหมครับมันจะโยกเห็นไหมครับ มันจะมีโยกนิดๆนะครับถ้าลมแรงๆก็อาจจะไม่เหมาะ เดี๋ยวจะพาไปโยกต้นที่ เสริมรากดูนะครับ ว่าโยกไหมลองมาดูครับดูเวลาเราโยกครับมันแน่นเห็นไหมครับมันไม่ไปเลยครับโคนมันแน่นมาก ครับ อันนี้ก็คือข้อดีหนึ่งของการเสริมราก ข้อดีที่สองคือการเจริญเติบโตเร็วครับ การฟื้นต้นหลังการเก็บเกี่ยวเร็วครับ ผมไม่โทรมมากนะครับ ผม ครับ ก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดู ผมก็ดูพื้นที่นะครับ อันนี้คือนาครับ พื้นที่นา การดูแลถามว่าเต็มร้อยไหมไม่เต็มนะครับ นู่นครับ ตัว ร้านผมบ้านผมอยู่ห่างจากนี่ห้าร้อยเมตรนะครับ วิธีการที่จะมาดูแลที่นี่ก็คือเดินเท้าครับ เดินเท้าเข้ามาดูแลมันนะครับ ก็ไม่ได้มาบ่อย อาทิตย์สองอาทิตย์ผมจะมาสักครั้งหนึ่งนะครับ น้ำนี่ก็ปล่อยให้ลูกน้องเปิดนะครับ วันหนึ่งเดินมาเปิดน้ำแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ทั้งแปลงสี่ไร่กว่าเปิดน้ำสองครั้งนะครับ เสร็จ ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับ ผมหรือจะสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ ต้นพันธุ์สวยๆ ตั้งแต่ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยังมีบริการให้กับทุกๆท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากขอบพระคุณ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ติดตามชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้